โอเคครับ คันนี้จะเป็น Raptor นะครับผม GPX Raptor นะครับ ตัวจริงถือว่า ใหญ่พอสมควรนะ จริงนะครับ ค่อนข้างสูงเลยแหละ ดูล้อดูเลยนะครับผม เขาจะเป็นแม็กสีมาให้เลยนะครับ นี่ครับผม คันนี้วิ่งมา 3,000 กว่าโล ปลายปี 19 ครับผม ดูครับ จุดทุกจุดยังอยู่ที่เดิมนะครับผม ธันวา 19 ครับ นี่นะครับ ดูคีบครับ คีบคงคีบเครื่องนี่ ใหม่จัด ใหม่จริงครับ ดูครับผม เดิมครับ คันนี้เดิมๆทุกคัน ทั้งคันครับผม นี่ฮะ ใหม่เอี่ยมครับ ดูได้เลย สะอาดเอี่ยมอ่องคันนี้ สวยครับ สวยจริงๆครับผม ส่วนตัวถังเนี่ยจะเป็น มีลายครับผม ตรงนี้เป็น Kevlar นะครับ ลาย Kevlar ของเขา นะครับ สวยมากครับ ดูครับ ดูเครื่องฝั่งนี้ครับ ดูครับผม เดิมหมดนะครับ นี่ครับ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งครับ หน้าปัดของเขานี่ หน้าปัดเขาจะคล้าย New Demon GR ใหม่ครับ 200 นะครับ ตัว 200 จะคล้ายๆกันนะครับ ผมสตาร์ทให้ฟัง คันนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับผม เนี่ย 3,400 โลครับ สดครับ สดจริง เครื่องให้ฟัง เสียงเครื่องเขาจะนุ่มๆนะครับคันนี้ นะครับผม เสียงเครื่อง เสียงท่อจะนุ่มๆ ครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar หน่อยนึงนะครับผม สวยมาก นะครับ ไมล์เนี่ยสวยจริงๆ สวยพิเศษเลย ผมชอบจริงเนี่ยครับ รอบจะขึ้นแบบเป็นขีดๆนะครับ สวยมาก ใครหานี่มาจบคันนี้ได้เลยครับผม Raptor มาได้เลยครับผม